สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเวคอปซอเวสมาเอตำแหน่งธุรการโรงเรียน บ้านยี่งอ เป็นผู้รับผิดชอบและดูแลคนพิการจำนวนหนึ่งคน คือนางสาวพนิดาหวังกจิ เป็นผู้พิการประเภท 3 มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยธุรการรับส่งเอกสารราชการ ถ่ายเอกสารจัดอาหารว่าง แล้วก็มีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบนะคะ ขออนุญาตเรียก นางสาวพนิดาว่าพี่พนิดานะคะ พี่พนิดามีความตั้งใจ และก็มีความรับผิดชอบในการทำงานค่ะ สามารถทำงานได้ตาม บรรลุ วัตถุประสงค์นะคะ สามารถ มีแนวทางในการทำงาน แล้วก็มีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานะคะ สามารถเข้า สังคมทั้งในและก็นอกโรงเรียนนะคะ มีวินัยแล้วก็ใฝ่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ มีการพัฒนาตัวตนมีการพัฒนาตนเองนะคะ อยู่ตลอดเวลาสามารถเข้าสังคมได้ค่ะ แล้วก็มี พี่พนิดานะคะ สามารถทำประโยชน์มากมายให้กับโรงเรียน แล้วก็ ชุมชนบริเวณโรงเรียนนะคะ ช่วยเหลือคณะครู แล้วก็ช่วยเหลือคณะ คนที่มาติดต่องานราชการค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้พี่พนิดานะคะ แนะนำตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราก็บอกแนวทางในการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิดาหวังกะติ ทำงานที่โรงเรียนบ้านยี่งอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส มีคุณครูแวคอบซ้อแวสมะแอเป็นผู้ดูแลค่ะ มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหว ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยธุรการ มีหน้าที่ จัดเก็บเอกสารเข้าแฟ้ม ลงทะเบียนหนังสือรับ เป็นหนังสือให้ผู้ที่ได้รับมอบหมาย ถ่ายเอกสารให้นักเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ จัดเตรียมอาหารว่างเมื่อมีประชุม และดูแลความเรียบร้อยตลอดการประชุมค่ะ ทำความสะอาดห้องผู้อำนวยการ ห้องธุรการ ให้บริการผู้ที่มาติดต่องาน ประสานงานกับหน่วยงานและเครือข่ายต่างๆ และสนับสนุนงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ ก่อนการจ้างงานชีวิตเป็นอย่างไร จากเมื่อก่อนดิฉันเป็นแม่บ้าน ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง เหลือจากกินเองก็จะขายต่อค่ะ ผลการทำงาน พยายามพัฒนาความคิดความรู้ในด้านการทำงาน มีความขยันอดทน รับมอบหมายงานที่สั่งมา ก็สามารถทำได้ดี มีความรู้สึกกล้าคิดกล้าทำ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง การปฏิบัติหน้าที่สามารถรับมอบหมายงานให้ทำได้โดยไม่มีกังวลค่ะ พัฒนาบุคลิกภาพ จิตใจ อารมณ์ การแต่งกาย การเข้าสังคม และคนรอบข้างจะเห็นได้จากการที่ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการต่างๆของโรงเรียนค่ะ ผลลัพธ์จากการจ้างงาน นางสาวพนิดาหวังกะติ คนพิการมาตรา 35 มีความภูมิใจที่สุดที่ได้ทำงานเพื่อส่วนรวม ได้มีโอกาสทำหน้าที่ผู้ช่วยธุรการของโรงเรียนบ้านยี่งอ เพื่อบริการให้แก่คุณครูและนักเรียน ระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นเวลา 8 ปีแล้วค่ะ ได้รับความรู้และทักษะในการทำงาน รู้จักการใช้เครื่องถ่ายเอกสารและคอมพิวเตอร์ รวมถึงคุณค่าและประโยชน์ของอุปกรณ์ด้วยค่ะ รายได้จากการทำงานได้เอามาจุนเจือครอบครัวด้วยค่ะ การออมสำหรับการออมจากเงินเดือนที่ได้รับในแต่ละเดือน ได้ฝากเข้าบัญชีเดือนละ 500 บาท การออมแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 จะแบ่งเอาไว้เป็นเงินทุน ส่วนที่ 2 จะแบ่งใช้จุนเจือในครอบครัวและเก็บไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น ส่วนที่ 3 แบ่งเป็นเงินเก็บค่ะ ทางด้านสุขภาพ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ และได้ทำตามคำแนะนำ ดิฉันมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดหวานมันเค็ม พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2 ลิตรต่อวันค่ะ รับประทานอาหารที่มีผัก 2 กำมือในมื้ออาหารค่ะ เป้าหมายในอนาคต ดิฉันจะพัฒนาตัวเองในเรื่องงานเอกสาร งานรับส่งหนังสือ หรืองานอื่นๆ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้บรรลุผลสำเร็จค่ะ คุณค่าที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ครอบครัว งานและชุมชน รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้เข้ามาทำงาน ให้บริการกับคุณครูและนักเรียน ดิฉันได้พัฒนาตนเองด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ รวมถึงเข้าสังคมและได้พบผู้คนมากมาย เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี มีงานที่มั่นคง ทำให้ดิฉันมีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ดิฉันรู้สึกมีค่าในตนเอง งานที่ดิฉันทำก่อประโยชน์ให้กับผู้อื่นและหน่วยงาน สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และยังสามารถให้การช่วยเหลือหน่วยงาน ดิฉันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และยังสามารถให้การช่วยเหลือกับชุมชนและสังคมได้ ดิฉันจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ตนเองเป็นภาระของสังคม และส่งคืนกลับสิ่งที่ดีให้กับสังคมด้วยค่ะ การมีส่วนร่วมกับครอบครัว คือช่วยกันทำงานบ้าน ทำกับข้าว ทำสวนค่ะ งานชุมชน ช่วยงานคนในชุมชน ในวันสำคัญทางศาสนา งานศพ งานมงคลสมรส และช่วยพัฒนาชุมชนเนื่องในวันสำคัญต่างๆค่ะ และในครั้งนี้ ดิฉันได้เข้าร่วมแบ่งปันโมเดลวันละ10 บาทด้วยค่ะ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการจ้างงานอย่างต่อเนื่องค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณบริษัทไมโมเทคจำกัด ที่ให้โอกาสดิฉันได้มาทำงานในหน่วยงานนี้ ขอให้บริษัทมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ